ชื่อลูกไม้นะคะ บุษราพรแต้มทอง ก็จบ IT แล้วก็ตัดสินใจไปเรียนต่อ Interior Intensive ของ Istituto Marangoni ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเป็น Junior Interior Designer ของบริษัท Finteria ค่ะ ตอนเข้าไปเรียน IT อ่ะ มันรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ตั้งแต่ที่เข้าไปปีแรกแล้ว พอเรียนจบมา เราก็ตัดสินใจที่ว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ย มาเจอคอร์สเนี่ยเป็น Intensive ที่เราสามารถที่จะย้ายสายได้โดยที่แบบว่าคุณจะเป็นใครจากไหนก็ได้ โดยที่มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายแบบใช้เวลา 1 ปีอะไรเงี้ยพอที่นู่นมันจะเริ่มจากศูนย์เลย drawing สอนสไตล์สอนโปรแกรมทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์เลย มันจะประมาณ 10-11 เดือน มิลานอ่ะมันเป็นเมืองแบบที่สถาปัตยกรรมสวยมากทุกที่ในอิตาลีเลยอะแค่ไปก็ว้าวแล้วอะมิลานอ่ะเป็นเมืองแฟชั่น เพราะฉะนั้นการมาเรียนที่มาลังโกนีอ่ะมันเหมือนมันไม่ได้แค่สอนเรื่องดีไซน์อะคือมันสอนเรื่องแบบพวกสไตล์เรื่องแฟชั่นทุกอย่างเขาใส่ความเป็น branding ความเป็นแฟชั่นลงไปในทุกๆงานของเขาทุกการสอนของเขาอะมันไม่เหมือนที่อื่น ก็วิชาแบบเข้าไปมันก็จะมีแบบ Interior Design ก็จะเป็นแบบสอนพวกสไตล์ แล้วก็แบบประวัติศาสตร์ของแบบพวกการตกแต่งออกแบบภายใน สอน drawing วาดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบขึ้นตีบลงสี เขียนแบบมือ มีทำ mood board brand analysis สอน AutoCAD แล้วก็แบบว่าเป็นพวกโปรแกรมแบบขึ้น 3D คือเรียนจบก็สามารถทำงานได้เลย คือหลักสูตรนี้ค่ะ ด้วยความที่มันจะต้องรวบยอดแบบปริญญาตรี3 ปี มาอยู่ในแบบใน 1 ปี ถ้าถามว่าเรียนหนักไหมอ่ะมันก็หนักเรียนเกือบทุกวัน คือถ้าสมมติวันไหนทุกวันอ่ะมันก็จะเลิกเร็ว แต่ถ้าสมมติวันไหนแบบว่ามาเรียนแบบจันทร์พฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีถึง2ทุ่มก็มีค่ะ ไป site visit ตามบริษัทที่ทำพวก material หรือเฟอร์นิเจอร์ที่มีชื่อเสียง เราก็จะได้ไปเห็นแบบสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ philosophy ของแบรนด์ไปสัมผัสตรงนั้นจริงๆแบบเฟอร์นิเจอร์ดังๆที่เราเห็นแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะคือมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว ตอนนั้นไปลง Design Week เพราะฉะนั้นเราจะได้ explore ทั่วเมืองมิลานเลย แล้วก็แบบมันดีมากๆคือทุกที่เขาจะเปิดให้เราแบบเข้าไปนิทรรศการหรือจัดเป็น installation art แบบเต็มไปหมดทั้งเมืองเลย มี Moschino ที่แบบเป็นเด่นๆเลย โจทย์มันคือให้ออกแบบร้าน Moschino เราต้องเริ่มจากการทำการบ้านจากตัวแบรนด์อะก็คือเหมือนหาแบบ identity ของแบรนด์แล้วก็สุดท้ายอะมันจะต้องสะท้อนออกมาจากงานเราพี่ทำ present ให้อาจารย์ว่าเราอะอยากจะ present ร้าน Moschino สาขาใหม่อันเนี้ยออกมาในรูปแบบไหน คอนเซปต์อะไร story เบื้องหลังอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแรงบันดาลใจดึงมาจาก Moschino ต่อมาก็จะเริ่มแบบในการแบบวางผังแล้วก็แบบดีไซน์ concept visualization สุดท้ายมันทำออกมาเป็น 3D ออกมาแล้วก็นำเสนอเพื่อนร่วมคลาสอะมาจากทั่วทุกมุมโลก อินเดีย จีน มาบราซิล บางคนเขาก็แบบ tag team กันมานะ เรียน architect มาแล้วอะแต่ว่าก็อยากมาเรียน interior ที่นี่ด้วย มีคนที่แบบเขาเป็นทนายแล้วเขาเหมือนอยากย้ายมาทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คนนั้นอายุน่าจะประมาณแบบ 30 ปลายๆหรือ 40 บรรยากาศอะคือมันครบทุกรสชาติเลย มันจะมีความวุ่นวาย การทำงาน การแบบแย่งที่จะคุย ฉันอยากจะ present อะฉันอยากจะปรึกษากับอาจารย์ มันก็จะมีจุด competitive กันนิดนึง ถามว่าเราช่วยเหลือกันไหมอะเราแบบช่วยเหลือกันอย่างดีม มากๆ แบบมันเหมือนไม่อยากทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังจะมีสัมมนาแบบประมาณแบบทุก 2 อาทิตย์ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเลยที่เขาจะเชิญดีไซเนอร์หรือว่า director ดังๆ ค่ะ ให้มาพูดเป็น guest speaker ได้เจอคนหนึ่งที่ชื่อจูเลีย คาเปลินีซึ่งเขาเป็น product designer ของแบรนด์คาเปลินีซึ่งแบบว่าเฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ ตัวเราเห็นกันอ่ะเขาก็เป็นคนออกแบบอะไรเงี้ยค่ะ หลังเลิกเรียนก็จะไปไม่ไปบ้านเพื่อนก็ไปช้อปปิ้งไปเดินดู window shopping ไปดูเขาตกแต่งยังไงอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นหนึ่งใน experience เหมือนกันเพราะว่าเหมือน window display ของเขาอ่ะมันต่างจากประเทศไทยอ่ะประเทศไทยอาจจะไม่ได้เล่นใหญ่มากแต่ที่นู่นอ่ะคือเขาเหมือนเขาแข่งกันอ่ะทุกร้านอ่ะทุกแบรนด์เนมคือเขาแข่งกันแบบมันเจ๋งอะในคอร์สเรียนเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนให้ไปเดินดูตามร้านแบรนด์เนมแล้วดูว่าแบบอะไรคือobjective หรือ inspiration ในการที่เขาดึงมาตกแต่ง ก็อยากจะบอกว่าแบบไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ คือคอร์สเนี้ยเหมือนเป็นการแบบล้างไพ่สอนคุณจากศูนย์จริงๆอ่ะทำให้คุณแบบสามารถทำตามในสิ่งที่ตัวเองฝันได้โดยที่แบบมันไม่เสียเวลาเหมือนการไปเรียนป.ตรีใหม่อันเนี้ยมันคือใช้เวลาแค่1ปีอ่ะคุณก็สามารถแบบทำสิ่งที่คุณต้องการได้โดยที่แบบ มันครบทุกอย่างจริงๆ